นี่ก็ต้มยำกระดูกอ่อนนะครับ ก็จะมี หอมชีนะครับพริกสดมะนาวน้ำปลา เดี๋ยวเทใส่จานก่อนนะครับสักครู่
น้ำมะนาวค่ะ เป็นเครื่องดื่มค่ะ
หัวข่าอ่อน
ต้องลองสิเดี๋ยวต้องลองดูค่ะ
เนี่ยครับ ปุ๊บเราก็ปรุงเลยปรุงรส
มะนาวตะไคร้
มะนาวหนึ่งซี่นะครับ
วิธีการทานก็คือใส่ บีบมะนาวก่อนค่ะ บีบมะนาวแล้วก็ใส่น้ำตาล
ทำไมถึงเราต้องใส่สมุนไพรที่หลัง
ก็ให้มันหอมขึ้นจมูกนะคะ
คือสมุนไพรสดเนี่ยมันไม่เหมือนชาที่ต้องแช่น้ำ
ใช่
มันแห้ง
ใช่ค่ะ
นี่แปลว่า
พริก
ทางบ้านก็ทำตามได้เหรอ
ประมาณครึ่งขีดนะครับ
แล้วก็เดี๋ยวให้พริกชาก่อนแล้วค่อยเปิด
อ๋อ
ข้าว
ได้ไอเดียมาจากไหนครับทำไม
เราใส่น้ำปลา
เป็นไอเดียที่เกิดจากชมรมส่งเสริมการท่องเที่ยว เขาอยากให้
นี่ผมจำสัดส่วนผมได้นะครับ
เห็นเครื่องปรุงพวกนี้ก็ลองเอามาใส่ดูทดลองแล้วก็ชิมไปแล้วก็คิดว่ามันเข้ากับเรื่องของการตัดเลี่ยนได้
แต่ว่าตอนนี้ผมเปิดเลยนะครับ
เชิญเลยค่ะ
ผมแอบลุ้นมานานแล้วขอเปิดดูหน่อยนะอันนี้
ขนมชั้นต้องลองค่ะเป็นสูตรของชุมชนของทรงขนองที่หมู่บ้านมอญ
สูตรเราไม่มีน้ำตาลนะครับเพราะเราไม่ได้ซื้อไว้
เวลาจะสั่งต้องสั่งล่วงหน้าต้องจอง
คือแบบว่าไม่ใช่ว่าจะมาซื้อกันได้ต้องแบบ
ใช่
มาเที่ยว
นี่ดูสภาพพอทนไหม
แป้งเราก็อบวันเตรียมล่วงหน้าหนึ่งคืนนะคะ
โอ้ยร้อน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  ร้อนจัดนะครับเดี๋ยวยกไปก่อนนะครับสักครู่ ว้าวเดี๋ยวชิมก่อนปรุงแล้วยังไม่ได้ชิมเลย ซี่โครงกระดูกอ่อน
จริงๆเนี่ยครับเดินมาข้างถนนอย่างนี้แล้วก็บอกว่าอันนี้ชิมได้เอาก็เดินมาที่นี่ก็ทานได้เหมือนกันนะครับเมื่อกี้ที่บอกเนี่ยโฟมทะเลโฟมทะเลกับโฟมไข่แล้วมันต่างกันยังไง
ทานได้อร่อยสวัสดีครับผม